หล่อไปอีกคันนะครับ Pajero 2018 นะครับ เข้ามาใส่โช้คไฟฟ้านะครับ เห็นท่อ HKS ปลายคาร์บอนนะครับ จัดให้หล่อๆเลยครับ พร้อมเสียงปลายท่อ HKS นะครับ มาฟังเสียงกันครับ ใหม่ๆนะครับ จัดให้แล้วนะครับ HKS แท้นะครับ ทั้ง Pajero และ Xpander มีให้ พร้อมติดตั้งเลยไม่ต้องรอไม่ต้องสั่งนะครับ by Japan นะครับใบ cer มีครบครับผม ใส่คิ้วล้อตรงรุ่นให้ด้วยนะครับ ตัวนี้ คิ้ว rare item แล้วนะครับ สั่งเปิดมีสต็อกอยู่แล้วนะครับ ผมก็จัดให้นี่ครับโช้คไฟฟ้านะครับ แต่งแบบไหนก็ได้ครับ ที่ลูกค้าต้องการก็จัดให้ครบเลยนะครับพรม VIP ก็จัดให้แล้ว อยากแต่งแบบนี้นะครับ สายลุยมาเลยครับ HKS by TJ Club แต่งรถนะครับ 0909546999 นะครับ 0907885999 นะครับ ไม่ว่าจะเป็นรุ่นไหนนะครับ เรามีหมดนะครับ เดี๋ยว BYD ใส่โช้คไฟฟ้าเหมือนกัน เดี๋ยวจัดให้ครบๆเลยนะครับ ขอบคุณมากครับ